สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ โหห่างหายกันไปนานเลยนะคะ พอดีมายุ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ การย้ายบ่อนะ การย้ายลูกหอยนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อที่มัดย้ายลูกหอยออกมานะคะ มันก็จะมีตัวโตบ้างนะ ไม่เท่ากันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มีตัวเล็กบ้างตัวโตบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็จะไซส์เล็กๆก็จะมีนะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เยอะมากๆนะคะทุกคน นี่นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันนะคะ ซึ่งมันแล้วแต่นะคะว่าใครจะทำแบบไหนนะคะ มาดูกันนะคะว่าบ่อที่เราย้ายนะ จากฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้มาใช้นะ พอดีนะคะปลูก เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ดู เนี่ยใบอ่ะใบของ ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ใบบอนสีใช่นี่นะคะ มัดก็เอาใบบอนสีนะคะมาล่อนะ อันนี้ก็จะเป็นรากนะคะ รากของ จอกกุหลาบนะคะ ที่เรา มันแห้งแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรากจอกกุหลาบนะคะ แล้วก็จะมีใบบอนสี อันนี้เพิ่งเอาลงไปนะคะ อันนี้ช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ ถุงเงินถุงทองนะคะ แต่นี่เลยมาเยอะมากเลยนะคะ เอาลงไปเมื่อเช้านะ นี่นะคะ ใบช้างเผือกใบบัวที่มันแก่จัดนะคะ เหลืองนะคะ มันก็เลยเด็ดออกนะ ก็เลยลองเอามาล่อดูนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ย้าย หอยนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะทุกคนเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมีวิธีนะคะ ทุกคนเราต้องเอาอันนี้โอ้โหดูนะคะ ดูนะคะเขาเกาะเขากินนะคะ นี่นะ อันนี้ก็เพิ่งเอามาใส่นะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะ ทำวิธียังไงให้เอาอันนี้ออกมาได้นะ ดูนะคะโอ้โห เยอะมากๆนะคะ กลัวเขาหล่นนะคะดูนะคะนี่นะคะหอยตัวเล็กๆนะคะก็จะมากินอันที่ยุ่ยๆนะคะ นี่นะนี่นะคะพอเขาจับเยอะๆนะคะอย่างนั้นน่ะ นั่นเนี่ยเยอะๆนะคะเราก็ยกนะค่อยๆยกออกมานะคะ หรือว่าใครจะใช้กระชอนตักก็ได้นะแต่มาใช้วิธียกแบบนี้นะอันนี้ก็เป็น สาหร่ายพงชะโดนะคะนี่นะคะ แล้วก็จะใช้ประมาณนี้นะคะนี่นะคะเราก็ ยกข้ามมาฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนะคะโอ้โห ดูนะคะความกินของเขานะคะ เยอะมากๆนะคะบ่อนี้เราก็นี่นะคะจะเอาไว้แบบนี้นะแล้วก็จะมีบี้บ้างนะคะบี้แบบไหนเดี๋ยวพาไปทำนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาเลือกหานะคะว่า อันไหนที่ ดำแล้วพร้อมจะบี้ได้นะยังไม่มีนะ แต่ว่านี่เราจะเอาอันนี้นะคะอันนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะได้นะคะ นี่คือมาก็จะขยี้แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เอาลงน้ำแล้วก็ค่อยๆนะคะเห็นไหมเห็นตัวเล็กเขาไหมคะเขาจะหล่นลงแบบนั้นนะ มาจะไม่ค่อยให้เขาแตกเองนะ ไม่รู้เป็นไงมันเป็นความ อดไม่ได้นะคะ มันแล้วแต่วิธีนะคะทุกคน นี่ บางตัวก็จะไม่ได้นะแต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาแตกเองนะเขาก็จะ ได้เยอะนะได้ทุกตัวนะคะนี่นะ แต่มาดก็จะ ทำประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นความไอ้นั่นส่วนตัวนะมันอดไม่ได้พอเห็นไข่ที่ใกล้จะฟักแล้วมาต้องเอามาขยี้นะคะ มาดูต่อนะคะ โหดูนะคะ อันเนี้ย มีเยอะเลยตัวเล็กนะคะโน่นนะ โน่นนะคะโอ้โหดูนะคะซูม นี่นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ บางตัวก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะจะ2 อาทิตย์เนาะ มันแล้วแต่นะคะเพราะว่า ไข่ลูกหอยมันจะหล่นลงไปทุกวันนะคะ ดูนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เลี้ยง เขาเรียกว่าเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็สามารถนะคะ ใบของเขานะคะ ก็สามารถเอามาให้เป็นอาหารเด็กๆได้นะคะ นี่นะคะ ใบที่เขาเปื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ให้เขาจับเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายกันนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมคะว่านี่คือในบ่อ พลาสติกนะคะ บ่อกระชังเนาะ แต่ว่ามาใส่ดินลงไปนะคะ เพื่ออะไร เพื่อหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวนะ ถ้าสมมุติว่าเขาปรับอุณหภูมิไม่ได้ เขาก็จะมามุดในดินนะคะ อันนี้เป็น กระชังนะคะ กระชังในร่มนะคะ เป็นกระชัง เป็นบ่อพลาสติกนะคะ นี่นะคะ พลาสติกขาวนะคะ ทุกคน ใส่น้ำนะคะ น้ำที่มาใส่นะคะ ประมาณ ไม่ถึง5เซนนะคะ แล้วก็จะใส่ดินไว้นะคะ เพราะว่าหอยเล็กนะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ นี่นะคะ มันก็ใส่ดินไว้นะคะ เวลาที่ ถ้าอากาศหนาวนะคะ มากๆนะคะ เขาก็จะสามารถมามุดดินได้นะคะ แล้วหอยเล็กเนี่ย เขาจะชอบอยู่หน้าน้ำนะคะ บนพื้นดินแบบตื้นๆ น้ำตื้นๆนะคะ มันก็เลยทำดินไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ให้เขามาเล่นนะ ทุกคน ดูเขาก็จะมีไต่นะคะ นี่นะคะ ตัวเล็กๆก็มีนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ บางรังนะคะ เราก็เอามาขยี้ตรงนี้ เห็นไหมคะ จะเห็นหน้าขาวๆ นั่นก็คือไข่ของเขานะคะ ที่เราขยี้ไม่หมดนะ นี่นะคะ ถ้าโตหมดนี่นะคะ ทุกคน ก็น่าจะเยอะทีเดียวนะ ถ้าก็หวังนะคะว่าเขา จะตายน้อยที่สุดนะคะ ก็คือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะทุกคน เราก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ถ้าเขา โตหมดนี่ก็น่าจะหลายหมื่นตัวนะคะ แต่ว่า ขอ สัก หมื่นตัวก็พอนะคะ <laughs> ให้เขารอดเนาะ โอเคค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ วิธี เลี้ยงหอยเล็กนะคะ ให้ผ่านหน้าหนาวไปได้นะคะ ให้คุณใส่ดินนะคะ แล้วก็ลดน้ำให้น้อยลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันแล้วแต่วิธีของใครของมันนะคะ ทุกคน ถ้าคุณไม่ใส่ดินนะคะ บางคนก็จะเพิ่มระดับน้ำนะคะ แต่นี่มาใส่ดินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เย็นนี้นะคะมาจะลงคลิปนะคะ ในกระชังนะคะ แต่ก่อนนะมันไม่ชอบนะ มันคิดว่าเลี้ยงในกระชังเนี่ยหอยเขาทยอยตาย เขา แต่มันจะเป็นที่เรามากกว่าที่เราให้อาหารที่มันไม่ใช่พืชน้ำนะคะ เป็นพืชบกซะส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้น้ำในกระชังน้ำอ่ะ มันเน่านะคะทำให้หอยตายนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้มาจะพาไปดูนะคะ หอยสดชื่นมากๆเลยนะคะ เราให้แค่พืชน้ำแล้วก็ให้ ใบกล้วยนะคะ ใบกล้วยเนาะใบตองกล้วยแห้งนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมาจะลง คลิปให้ดูเลยนะคะ เย็นนี้นะคะ หอยเชอรี่นะคะ เลี้ยงในกระชังน้ำนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ